ในชีวิตของคนเราไม่มีใครที่เดินไปข้างหน้า โดยไม่เคยล้มไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่เคยทำผิดพลาด และไม่มีใครที่ไม่เคยรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เคยทำลงไปความผิดพลาดความล้มเหลวหรือแม้แต่ความสูญเสียมักกลายเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดที่ทำให้หลายคนไม่กล้าก้าวต่อหลายคนเลือกจะหยุดอยู่ตรงนั้นเพราะคิดว่าตัวเองหมดโอกาสแล้วหรือคิดว่าทุกอย่างมันสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่ในความจริงชีวิตไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นไม่มีใครถูกกำหนด ให้ต้องอยู่กับอดีตตลอดไปตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่วัน พรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หลายครั้งที่เรายอมแพ้ให้กับความรู้สึกผิดของตัวเองเราจมอยู่กับคำถามว่า ทำไมวันนั้น เราไม่ทำให้ดีกว่านี้ หรือถ้าย้อนเวลาได้เราคงไม่ทำแบบนั้นแต่ความจริงก็คือไม่มีใครย้อนเวลาได้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากมันและให้โอกาสตัวเองอีกครั้งไม่ใช่เพราะเราควรลืมอดีตแต่เพราะเราควรใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเริ่มต้นใหม่ ให้ดีกว่าเดิมหลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อโทษตัวเองในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ทั้งที่สิ่งนั้น ไม่ได้มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไปถ้าเรายังเลือกที่จะก้าวต่อ ชีวิตคนเราก็เหมือนการเดินทางไกลเราอาจหลงทางบ้างหยุดพักบ้างหรือบางครั้งต้องถอยกลับไปเริ่มใหม่ จากจุดที่ล้มลงแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเส้นทางนั้นจบสิ้นมันแค่ต้องใช้เวลาและความกล้าที่จะเริ่มอีกครั้งบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตอนจบของชีวิตอาจเป็นเพียงบทเริ่มต้นใหม่ที่เรายังไม่กล้าเปิดเท่านั้นความกลัวที่จะเริ่มใหม่มักมาจากการกลัวว่าจะล้มอีกครั้งกลัวว่าจะเจ็บอีกครั้งหรือกลัวว่าผลลัพธ์จะไม่ต่างจากเดิม แต่ในความเป็นจริงความกลัวไม่เคยพาเราไปถึงที่ไหนมีเพียงการลงมือทำเท่านั้นที่จะเปลี่ยน ยนอนาคตได้ หลายคนไม่ให้โอกาสตัวเองเพราะคิดว่าความล้มเหลว ในอดีตนิยามคุณค่าของตัวเองไปแล้ว แต่คุณค่าของคนเราไม่ได้อยู่ที่ว่า เราพลาดกี่ครั้งแต่อยู่ที่เรากล้าที่จะเริ่มใหม่อีกกี่ครั้งต่างหากทุกคนมีสิทธิ์ที่จะล้มแต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าลุกขึ้นมาใหม่และคนที่ลุกขึ้นได้คือคนที่มีโอกาสจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจริงๆบางครั้งการให้โอกาสตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่มันหมายถึงการยอมรับว่า ฉันไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่ฉันเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันทำลายอนาคตของฉัน ลองมองรอบตัวดูสิคุณจะเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ล้วนเคยผ่านความล้มเหลว ในวันวานมาแล้วทั้งนั้นไม่มีใครเริ่มต้นจากจุดที่สมบูรณ์ทุกคนเริ่มจากจุดที่ไม่พร้อมทั้งนั้นความต่างคือบางคนไม่ยอมแพ้เมื่อพลาดและเขาให้โอกาสตัวเองอีกครั้งในการเดินต่อไม่ว่าจะช้าแค่ไหนก็ตามเพราะเขารู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์แต่คือการเริ่มด้วยประสบการณ์ที่มากกว่าเดิมทุกครั้งที่คุณล้มคุณจะเข้าใจมากขึ้นว่าคุณต้องทำอย่างไร ถึงจะไม่ล้มแบบเดิมอีกและทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นคุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณแข็งแอ โครงกว่าที่คิด ในบางช่วงของชีวิตเราอาจต้องยอมรับความจริงบางอย่างเช่นความสัมพันธ์ ที่ไม่อาจกลับมาได้งานที่เราทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่สำเร็จ หรือเส้นทางที่เราฝันไว้แต่ไม่เป็นอย่างที่คิดการยอมรับไม่ได้แปลว่ายอมแพ้แต่มันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มใหม่ อย่างมีสติบางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่การกลับไปแก้ไขอดีตแต่อาจเป็นการให้โอกาสตัวเองได้สร้างปัจจุบันที่ดีกว่าเดิมเพราะชีวิตไม่ได้จบที่ความล้มเหลวมันเพียงแค่เริ่มต้นบทใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือการเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไปบางครั้งมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆเช่นการให้อภัยตัวเองการยอมรับว่าคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ผิดพลาดได้การตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยความคิดว่าวันนี้ฉันจะลองอีกครั้งหรือการทำสิ่งเล็กๆที่คุณเคยกลัวจะทำนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ ในชีวิตเริ่มจากก้าวเล็กๆที่กล้าทำในวันที่ไม่มีใครเชื่อว่าคุณจะทำได้ ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมสิ่งที่เคยทำพลาดไปมันหมาย ถึงการใช้สิ่งนั้นเป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้าไม่มีใครเกิดมาเพื่อสมบูรณ์แบบแต่ทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้และการเริ่มต้นใหม่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของชีวิตบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาให้อภัย หรือรอให้โอกาสจากคนอื่น เพราะโอกาสที่แท้จริงอยู่ในมือของคุณเองถ้าคุณไม่ให้มันกับตัวเองแล้วใครจะให้ได้ ดังนั้นหากวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันพังรู้สึกเหมือนทุกอย่างจบลงแล้ว อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเองว่าคุณล้มเหลวเพราะความล้มเหลวไม่ใช่ตอนจบมันคือบทพิสูจน์ที่ถามว่าคุณยังมีความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหรือไม่ทุกคนสมควรได้โอกาสรวมถึง ตัวคุณเองด้วยอย่ากลัวที่จะกลับมาอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่แม้จะไม่มีใครเชื่อในคุณแล้วขอเพียงคุณยังเชื่อในตัวเองแค่นั้นก็พอที่จะเดินต่อบนเส้นทางชีวิตอีกครั้งอย่างมีความหวังเพราะบางทีการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สวยงามที่สุดในชีวิตคุณก็ได้ เมื่อพูดถึงคำว่าเริ่มต้นใหม่หลายคนมักรู้สึกว่ามันเป็นคำง่ายๆที่พูดได้แต่ทำยากเพราะในทางความจริงการเริ่มต้นใหม่นั้นไม่ได้หมายถึงการเริ่มจากศูนย์แต่มันคือการเริ่มจากจุดที่คุณเคยเจ็บเคยล้มเคยผิดพลาดและเคยเสียใจมาแล้วการจะก้าวข้ามอดีตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยเฉพาะเมื่อหัวใจยังจดจำทุกอย่างได้ดีความกลัวที่จะผิดซ้ำความรู้สึกอับอายที่เคยล้มเหลวหรือคำพูดของคนรอบข้างที่ตอกย้ำว่าเธอคงทำไม่ได้หรอกสิ่งเหล่านี้ ทำให้หลายคนหยุดอยู่กับที่และไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าทั้งที่ลึกๆในใจยังอยากให้ ชีวิตเริ่มใหม่อีกครั้ง แต่ความจริงของชีวิตคือต่อให้คุณจะอยากหนีจากความผิดพลาดแค่ไหนคุณก็หนีมันไม่ได้ เพราะอดีต ไม่ใช่เงาที่จะจางหายไปเมื่อคุณปิดตาแต่เป็นบทเรียนที่คอยตามคุณไปทุกที่เพื่อเตือนว่าครั้งหนึ่งคุณเคยผ่านอะไรมาบ้างและคุณได้เรียนรู้อะไรจากมันการให้โอกาสตัวเองไม่ได้หมายถึงการลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หมายถึงการยอมรับมันแล้ว ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเติบโตเพราะไม่มีใครจะเริ่มต้นใหม่ได้หากยังจมอยู่กับอดีตที่ตัวเองไม่ยอมให้อภัย การให้อภัยตัวเองคือจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลงเพราะตราบใดที่คุณยังโทษตัวเองอยู่คุณจะไม่มีวันมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณเป็นหลายคนมองว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสุขไม่สมควรได้โอกาสใหม่ เพราะเคยทำผิดพลาดแต่ความผิดพลาดไม่เคยทำให้ใครหมดคุณค่ามันเพียงแค่บอกว่าคุณคือมนุษย์ที่ยังต้องเรียนรู้และทุกคนที่ยิ่งใหญ่บนโลกนี้ล้วนเคยล้มทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนดังนักธุรกิจ หรือศิลปินพวกเขาไม่ได้แตกต่างจากคุณเลยสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขาไปไกลกว่าคือพวกเขาไม่หยุดอยู่ที่ความล้มเหลวแต่ให้โอกาสตัวเองละ กูขึ้นมาอีกครั้ง ชีวิตไม่ได้รอให้ใครพร้อมมันเดินไปข้างหน้าเสมอ และคุณต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ตัวเองถูกลากไปโดยอดีต หรือจะลุกขึ้นมาจับทิศทางชีวิตของตัวเองอีกครั้งการเริ่มต้นใหม่อาจไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันทีบางครั้งมันเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิด เช่นจากที่เคยคิดว่าฉันทำไม่ได้เป็นฉันจะลองดูอีกครั้ง จากที่เคยหนีทุกอย่างกลายเป็นคนที่ยอมเผชิญหน้ากับมันการเริ่มต้นใหม่คือการกล้าที่จะเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อยเพราะการเปลี่ยนเพียงจุดเล็กๆในวันนี้อาจกลายเป็นการเปลี่ยนชีวิตในวันข้างหน้า สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเริ่มใหม่ คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรามักมองเห็นแต่ความสำเร็จของคนอื่นแล้วลืมมองเส้นทางที่เขาเดินผ่านมาก่อนหน้านั้น เราเห็นตอนที่เขายิ้มแต่ไม่เห็นตอนที่เขาน้ำตาไหล เราเห็นตอนที่เขาได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่ไม่เห็นตอนที่เขาเกือบสูญเสียทุกอย่างไปการเปรียบเทียบคือกับดักที่ทำให้คุณหมดศรัทธาในตัวเอง แต่ในความเป็นจริงคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครคุณเพียงแค่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง และให้โอกาสตัวเองเติบโตในแบบของคุณ ลองคิดดูว่าถ้าวันนี้คุณยังมีโอกาสลุกขึ้นมาได้อีกครั้งคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบเดิมไหม หรือคุณจะเลือกทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณเสียไปแล้วอาจไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณยังมีอยู่ในตอนนี้นั่นคือ โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่จะให้อภัยตัวเองไม่ว่าอดีตของคุณจะเลวร้ายแค่ไหนมันไม่สามารถนิยามอนาคตของคุณได้ถ้าคุณไม่ยอมให้มันทำเช่นนั้น คนที่ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจ็บแต่คือคนที่เลือกจะไม่จมอยู่กับความเจ็บปวดนั้นตลอดไปพวกเขาเลือกจะเดินต่อแม้จะยังไม่เห็นปลายทางพวกเขาเลือกจะเชื่อในตัวเองแม้ไม่มีใครเชื่อและพวกเขาเลือกจะเริ่มใหม่ แม้รู้ว่ามันอาจล้มอีกครั้งก็ตามเพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่การไม่ล้มเลยแต่คือการไม่ยอมแพ้ต่อการล้มครั้งนั้น บางครั้งชีวิตอาจพาเราไปเจอกับสิ่งที่เราไม่อยากเจอเพื่อให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่จำเป็นต้องเรียนรู้ก่อนจะเริ่มต้นใหม่ เช่นการสูญเสียคนที่รักอาจทำให้เราเข้าใจคุณค่าของการมีใครสักคนอยู่ข้างๆการล้มเหลวในงานที่เราทุ่มเทอาจทำให้เราเรียนรู้วิธีลุกขึ้นอย่างมั่นคงกว่าที่เคยหรือแม้แต่การผิดพลาดในเส้นทางชีวิตก็อาจเป็นบทเรียนที่นำพาเราไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับเราอย่างแท้จริงชีวิตไม่ได้จงใจทำร้ายใครมันเพียงแค่สอน เราให้เข้มแข็งขึ้นผ่านบทเรียนที่บางครั้งต้องแลกมาด้วยน้ำตา เมื่อคุณเริ่มเข้าใจเช่นนั้นคุณจะรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้หมายถึงการหนีจากอดีตแต่คือการกลับมามองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปและเข้าใจว่าสิ่งที่เคยพังไม่ได้ทำลายคุณแต่มันหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ไม่มีใครที่เริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่างจะง่ายแต่ทุกคนที่เริ่มใหม่ล้วนได้สิ่งหนึ่งที่มีค่ามากกว่าความสำเร็จนั่นคือการรู้จักตัวเองเพราะเมื่อคุณผ่านการล้มผ่านการเสียผ่านการพลาดคุณจะรู้ว่าความสุขจริงๆของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การไม่พลาดแต่อยู่ที่การกล้าลุกขึ้นมาใหม่ ในทุกครั้งที่พลาด ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ที่จบลงงาน ที่ไม่สำเร็จ หรือชีวิตที่หลงทางไปชั่วขณะเพราะตราบใดที่คุณยังมีแรงจะเดินคุณยังมีโอกาสจะไปต่อเสมอไม่มีใครถูกตัดสินด้วยอดีตตลอดกาลและไม่มีใครหมดสิทธิ์ในความฝันตราบใดที่หัวใจยังเต้นและยังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตก็ยังพร้อมจะให้คุณเริ่มใหม่ได้เสมอ ชีวิตไม่เคยปิดประตูให้ใครอย่างถาวรมีเพียงเราเท่านั้นที่บางครั้งเลือกจะปิดประตูนั้นเองเพราะเรากลัวสิ่งที่อยู่ข้างหน้ากลัวจะต้องเจ็บอีกกลัวจะต้องล้มอีกหรือกลัวว่าจะต้องเริ่มจากศูนย์อีกครั้งแต่แท้จริงแล้วการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์เลยมันคือการเริ่มจากจุดที่เต็มไปด้วยประสบการณ์บาดแผลและความเข้าใจในชีวิตมากกว่าเดิมนั่นคือสิ่ง ที่ทำให้คุณไม่เหมือนเดิม และนั่นแหละคือคุณค่าของการเริ่มต้นใหม่ เมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตเราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่อยากลืมมีสิ่ง ที่อยากลบออกไปจากความทรงจำแต่ความจริงคือไม่มีใครลืมได้ทั้งหมดสิ่งที่เราทำได้คือ อยู่กับมันอย่างเข้าใจเพราะอดีตไม่ใช่สิ่งที่ต้องลบแต่มันคือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้หากวันหนึ่งคุณล้มเหลวจงรู้ไว้ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีพอแต่มันแปลว่าคุณได้ลองเดินในเส้นทางที่กล้าพอจะเสี่ยงและถึงแม้มันจะไม่สำเร็จในตอนนั้นแต่มันก็ได้สอนบางสิ่งที่มีค่ามากกว่าความสำเร็จเสียอีกนั่นคือการเข้าใจตัวเอง เมื่อคุณเริ่มให้อภัยตัวเองคุณจะรู้สึกถึงความเบาความสบายในใจ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะคุณจะเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบมันต้องการเพียงการก้าวต่อ ในแบบของคุณทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเริ่มใหม่ไม่มีใครผูกพันธนาการชีวิตคุณไว้กับความล้มเหลวเดิมๆนอกจากตัวคุณเองการปล่อยวางอดีตไม่ได้แปลว่าคุณไม่สนใจมัน แต่มันหมายถึงคุณเลือกจะไม่ให้มันเป็นโซ่ตรวนที่ขังคุณไว้อีกต่อไปคุณเลือกจะเดินหน้าต่อแม้หัวใจยังมีรอยแผลและนั่นคือความกล้าที่แท้จริง การเริ่มต้นใหม่อาจไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจมาพร้อมกับน้ำตาความโดดเดี่ยว หรือความไม่แน่ใจแต่ทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดินมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังไปข้างหน้าแม้จะช้าแต่มันคือการเคลื่อนไหว ที่มีความหมายอย่าดูถูกตัวเองเพียงเพราะวันนี้คุณยังไม่ถึงจุดที่อยากอยู่เพราะทุกคนต่างเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากคนที่เก่งที่สุดแต่มันเกิดจากคนที่ไม่ยอมแพ้แม้ล้มแล้วล้มอีกการให้โอกาสตัวเองจึงไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการแสดงออกถึงพลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อย่าลืมว่าโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยเริ่มใหม่ทุกคนต่างต้องผ่านช่วงเวลาที่ต้องเลือกว่าจะยอมแพ้หรือจะเดินต่อความต่างระหว่างคนที่เปลี่ยนชีวิตได้กับคนที่ยังอยู่ที่เดิมคือ การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว การตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ความผิดพลาดในวันวานมาปิดโอกาสของวันพรุ่งนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าเริ่มจากการเชื่อว่า เรายังมีสิทธิ์และไม่มีใครพรากสิทธินั้นไปจากคุณได้ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยล้มแต่คือชีวิตที่กล้าลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มลงการลุกขึ้นนั้น อาจไม่ต้องรีบไม่ต้องยิ่งใหญ่แค่คุณยังกล้าเริ่มอีกครั้งนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณได้อย่างสิ้นเชิงหลายคนที่คุณชื่นชมในวันนี้เคยอยู่ในจุดที่แย่กว่าคุณด้วยซ้ำแต่พวกเขาไม่ยอมให้ตัวเองติดอยู่ตรงนั้นพวกเขาเลือกที่จะใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนและใช้มันเป็นพลังในการสร้างสิ่งใหม่ในชีวิต ในวันที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างพังทลายลงอย่ามองว่ามันคือจุดจบของชีวิตแต่มองว่ามันคือ จุดเปลี่ยน ที่กำลังจะนำคุณไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมไม่มีการเริ่มต้นใดที่ง่ายไม่มีเส้นทางใดที่ราบรื่นไปตลอด แต่ความหมายของชีวิตไม่เคยอยู่ที่จุดหมายปลายทางแต่อยู่ที่ การกล้าเริ่มต้นใหม่เสมอ แม้จะเจ็บแม้จะเหนื่อยแม้จะไม่มีใครเข้าใจแต่ถ้าคุณยังมีศรัทธาในตัวเองคุณจะไม่มีวันหลงทาง บางครั้งชีวิตก็เหมือนการวาดภาพเราอาจพลาดใช้สีผิดอาจเผลอวาดผิดเส้นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าภาพนั้น ต้องถูกทิ้งไปคุณยังสามารถระบายทับแก้ไขเติมสีใหม่ หรือเริ่มวาดภาพใหม่ จากจุดเดิมได้อีกครั้งภาพวาดของชีวิตคุณก็เช่นกันมันยังไม่จบตราบใดที่คุณยังถือพู่กันอยู่ในมือคุณยังมีสิทธิ์จะสร้างภาพใหม่ของชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแม้จะต้องเริ่มจากศูนย์แม้จะต้องเจอกับคำพูดดูถูกหรือแม้แต่ต้องเริ่มในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างคุณเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องอยู่กับผลของการตัดสินใจนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคุณเองจงให้โอกาสตัวเองที่จะลุกขึ้นจงให้โอกาสตัวเองที่จะทำให้ดีกว่าเดิมและที่สำคัญจงให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขอีกครั้งเพราะคุณสมควรได้รับมันจำไว้นะการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่สัญญาณของความพ่ายแพ้แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าที่แท้จริงของมนุษย์คนที่กล้าเริ่มใหม่คือคนที่ไม่ยอมให้ความผิดพลาดเก่ามากำหนดชีวิตในอนาคตและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาก็ตามไม่ว่าจะเคยล้มเคยเสียใจเคยผิดหวังหรือเคยหมดศรัทธาในตัวเองเพียงใดขอเพียงวันนี้คุณยังเลือกให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่คุณก็ได้ชนะใจตัวเองไปแล้วครึ่งหนึ่งของเส้นทางชีวิตและเมื่อคุณเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เชื่อมั่นคุณจะพบว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นไม่ใช่การกลับไปเป็นคนเดิมแต่คือการกลายเป็นตัวคุณที่แข็งแกร่งกว่าเดิมและพร้อมจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีคุณค่าและความหมายจริงๆ